สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวกระเป๋าตังค์นะคะ จากแบรนด์ Louis Vuitton นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ Zippy ลาย monogram นะคะ ให้ดูก่อนหน้าตาด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นซิปรอบที่เป็น zippy ด้านหลังนะคะ คือจะเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะไปขนาดกุ้งไปรหัสก่อนละกันนะคะ รหัสรุ่นนี้คือ เอ็ม หนึ่งสี่แปดเก้าห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหกแปด นิ้วนะคะ แล้วก็จากบนลงล่างนะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาของกระเป๋าด้านข้างนะคะ ซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นิ้วนะคะ ซึ่งด้านในนะคะ เขาจะเป็นซิปรอบแบบนี้นะคะ ซึ่งด้านในนะคะ ไปดูกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสีฟูเชียนะคะ หรือสีแดงนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีช่องโล่งๆ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะใส่แบงค์ได้ใส่การ์ดได้นะคะ แล้วก็ใส่การ์ดได้ฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้สามลงเป็นหก ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องให้เราใส่ของนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นสล็อตอีกหนึ่งสล็อตนะคะ เป็นช่องซิป อ่า ช่องซิปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาจากช่องซิปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสล็อตอีกหนึ่งสล็อตให้เราใส่ของนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ แล้วกลับด้านฝั่งนี้ก็จะใส่บาร์การ์ดได้อีกหกนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรได้อีกนะคะ คือรวมๆแล้วอะค่ะ ก็คือถือว่าจุอยู่เหมือนกันนะคะ มีช่องใหญ่สามช่องนะคะ แล้วก็มีช่องซิป สามารถใส่เหรียญได้ แล้วก็มีสอง inside flap นะคะ ก็คือสองอันสองช่องนี้ค่ะ แบนๆเนี่ยค่ะสองช่อง แล้วก็ใส่การ์ดได้สิบสองการ์ดนะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้แน่นอนค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะสแตมป์ ส่วนฝั่งนี้นี่เขาก็จะสแตมป์นะคะ เป็นลุยนะคะ จะมองไม่ค่อยชัดนี่ แบบนี้นะคะสำหรับ reference made in นะคะ ก็จะมีฝรั่งเศส สเปน อิตาลี แล้วก็ ยู เอส นะคะ ส่วนสีด้านในนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายสีเลยนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบสีไหนนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีประมาณห้าสีนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ ว่าใครชอบสีไหน แล้วก็ช็อปไหนมีสีอะไรนะคะสำหรับนี้ก็จบการรีวิวแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ